สวัสดีครับ ผมเซียนเองนะครับ จาก สมาร์ท โรบอติก วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซตอบรมหุ่นยนต์ขนาดกลางนะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์ทั้งหมด สิบสอง ตัว สนามทั้งหมด หก สนาม และชุดเครื่องมืออีก หก ชุด พร้อมเป็นการอบรมฟรี พร้อมกันแล้วไปชมรายการหุ่นยนต์กันเลยนะครับ
ผมก็จะพามาชมรายการที่จะได้รับนะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์พื้นฐานประถมจำนวน สอง ชุด และสนามอีกหนึ่งชุด พร้อมลูกปิงปอง ต่อมาก็จะเป็นหุ่นยนต์พื้นฐานของม.ต้นจำนวน สอง ชุด พร้อมสนามอีกหนึ่งชุด แล้วก็จะเป็นพื้นฐานของม.ปลายจำนวน สอง ชุด และแป้นบาสพร้อมสนามอีกหนึ่งชุด ต่อมานะครับก็จะเป็นหุ่นยนต์ระดับกลางจำนวน สอง ตัว พร้อมสนามฝึกซ้อมหุ่นยนต์แบบพาร์ทวูดอีกหนึ่งชุด แล้วก็หุ่นยนต์ระดับสูงจำนวน สอง ตัว พร้อมสนามฝึกซ้อมหุ่นยนต์แบบพาร์ทวูดหนึ่งชุด แล้วก็หุ่นยนต์ผสม สอง ตัว พร้อมสนามฝึกซ้อมหุ่นยนต์แบบพาร์ทวูดหนึ่งชุด สุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดเครื่องมือสำหรับประดิษฐ์หุ่นยนต์จำนวน หก กล่อง
ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์ที่ตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ